สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาดักกุ้งครับผม กลุ่มไม้ห่อ แก้ไขมาใหม่พี่น้อง นี่ง่าทางออกบันเนี่ย แต่ก่อนจะเจาะกลางเลยเนาะครับเนาะมานี่เจาะพี่เลย เพราะมี FC เพิ่น ทักเข้ามาครับผมว่า เฮ็ดให้มันที่ออกง่ายๆเนี่ยว่าซั่น นี่กระป๋องเงี้ยเฮาพี่น้อง เอ้า คือดูดแท้ นี่ว่าที่เกี่ยมมันนี่พี่น้อง ว้า ไปจังได ป๋องเงี้ยเฮาแบบนี้ครับผม ส่วนเหยื่อนั่น ขัวล่ำขัวเด้อพี่น้อง ห้ำห้ำเฮานี่เฮาเอามาขัว ขัวมันหอมๆแล้วก็มาผสมกับ หัวอาหารครับผมหัวอาหารปลาดุก นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มาไม้เก่าพี่น้อง ไม้เก่าครับผม หาหลังเฮาสิได้พ่อเจียวบ่ รุ่นไปน้ำกันพี่น้อง ไปครับผม ดักตุ่มกัน มุมเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้องผม เฮาก็ผูกเชือก ไว้คือเก่าพี่น้อง โยนไปเลยครับบัดนี้ท่าใดก็ได้ อยู่ท่าใดก็ได้บัดนี้พี่น้อง โอ้ยมันแค่หญ้านี่คือเก่า มุมเก่าก็แค่หญ้าคือเก่า เอาพี่น้อง เราก็จะผูกไว้ อย่างเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ เรียบร้อย
เอาคือของกล่องครับ โทรศัพท์ก็สิระเบิด
หลังที่สองครับผม มาเว้าใกล้ๆพี่น้องเนี่ยพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาด้วยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน แต่ฟังมันสั้นครับผมอาศัยว่างน้ำยาว บ่รู้ว่ามันสิมีตัวบ่ แต่คลิปก่อนกับพอได้เจียวอยู่ได้ล่ะ พอได้ปนอยู่ ไปพี่น้อง อีกสามหลังอีกไม้หนึ่งครับผม ครับไม้ที่สองเฮา หลังหนึ่งผมดักไว้พุ่น สองหลังหนึ่งก็สิไปดักหมองเก้านี่แหละพี่น้อง ขออนุญาต ให้มื้อเช้าจัง มายามนำกันครับผม เพราะว่ามันไกลบ้านเสียงเพลงเริ่มมาแล้ว โอ้ยอันตรายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดักก่อนพี่น้องเดี๋ยวสองหลัง นะครับ ไปดักกันมันแล้วมื้อยังมายามนำกันครับผม มาลุ้นมายามนำกัน ติดตามครับพี่น้องเพื่อหมัน สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องผม เช้านี้กับพาพี่น้อง มายามมึงตุ่มกุ้งเฮาพี่น้อง ตุ่มกุ้งนี้ดักไว้ว่านครับผมหาหลัง ตอนก่อนจะไปยามพี่น้องขออนุญาตครับผม เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักน้อยครับผม สำหรับพี่น้องที่สู่การสู่งานกรุงเทพกรุงไทย หรือว่าต่างประเทศ บ่ค่อยมีเวลากลับบ้านเนาะครับเนาะ อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม บรรยากาศยามเช้ามีลมพี่น้อง สงสัยสิเบิดแล้วละฝน นะครับ ลมอือๆเลย เสียลมหนาวสิมาแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ยามตุ่มกันครับผม หลังแรกแหกมันเนาะพี่น้อง จังได โอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละแนวสั่งครับผม แต่ว่าก็มีเขาอยู่พี่น้อง เห็นเต้นอยู่ครับผม ไป หลังต่อไปครับผม สองครับพี่น้องเอ้า โอ้กบเนี่ย กบเสย แต่ละมัดไว้แต่ละโอ้นี่ ว่ามันลักกินกุ้งเข้าไปแล้วบ่ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ อ๋อ โอ้ เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ อ๋อต้องคือเด้อล่ะพี่น้อง ได้การครับผม โอ้บางทีกบเต้นลงพี่น้อง สองตัว มันอยู่จริงเหรอ โอ้ยได้พาพี่น้องมา ใส่กบอยู่หรอก ให้เดี๋ยวให้ไทยพี่น้องเบิ่งครับผม กบพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อ คือคุ้นเด้อ เห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> โอ้มีกบ กบเพื่อคุณเด้อ โอ้ยมือหนามมาดักกบพ่อพี่น้อง ที่สามครับผม กบหรือปลา ยังวะ โอ้ อันนี้คือบ่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวบ่เห็น คนบ่โคบ่ โอ้เส้นเรียบัน เขาอยู่แต่บ่ไหลพี่น้อง ยังมีใส่กันเนี่ยพี่น้อง โอ้เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่เห็นเต็มอยู่ อยู่ครับผม สุดท้ายครับพี่น้องผม ไปไว้นี่ละ หมุนไม่นอกมัน เทียบก็ได้ โอ้นี่ดิ ดูน้องกันพี่น้อง โอ้ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ ยินเสียงเต็มอยู่ ไปพี่น้อง ดูผลงานกันครับผม ตุ่มสมไม้ห้อง ครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งผลงานเขาครับผม หาหลังนี้ได้พระเจียวปะ โอ้เก่งไงบัดนี้พี่น้อง โอ้ยหลังนี้บ่ค่อยไหล นี่เป็นเลยโอ้หลังนี้เขาไหลเกือบเด่น โอ้มันสิได้เกี่ยวอยู่วะ กุ้งบ่หลายนะ กุ้งหลายๆเขาดีบ่ดีอยู่ หลังนึงกบนั่งเฝ้าพี่น้องกุ้งบ่เข้าเลย โอ้เซ็งกันนะ โอ้ หาสิได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง แล้วคัดปลาเขานี่ปลาตายเลยพี่น้อง กุ้งเขาบ่ตายครับผมใส่จม ได้เกี่ยวอยู่พี่น้องได้เกี่ยวอยู่ เกี่ยวคาบงอนอยู่ต้น โอ้กุ้งตัวงามขนาดพี่น้องใสๆ ก้อยเสียบอยู่ด้วยหนึ่งแบบนี้เนาะ อีกเกี่ยวหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปน้องกันจนจบครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขทุกคนครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันที่เก่าแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ